สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ลุ้นกันอยู่ทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เลือกตั้งมาว่านายกนะครับ คนที่ 30 นะครับ ใครชอบหวยนะครับ อันนี้ก็การเมืองก็ว่าไป สำหรับเราก็ลุ้นหวยอย่างเดียวนะครับ ผมเอามาลุ้นหวยนะครับ นายกพิธานะครับ คนที่ 30 ไม่ผ่านนะครับ รอบแรกหวยนะครับ ใครจะซื้อนะครับ วันนี้วันที่ 13 นะครับ ตัวเลขที่ออกก็คือโหวตนะครับ โหวตได้ 324 นะครับ เลขที่ออก 324 ไปไม่ถึงดวงดาวนะครับ ไปไม่ถึงดวงดาว ไปไม่ถึงดวงดาวนะครับ ใครจะนำไปลุ้นไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ 324 ใครชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ 324 นะครับ ผมจำได้นะครับ 324 324 324 รู้สึกว่าจะโดนเลขผมจับปิงปองได้ด้วยนะ 24 เนี่ย 324 นะครับท่านผู้ชม ใครชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ ไม่แน่นะ งวดนี้อาจจะ 3 ตัวตรงๆเลยก็ได้นะครับ ผลลงคะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ผ่านนะครับ รอบแรกนายกคนที่ 30 นะครับ ก็รอว่าจะมีรอบต่อไปหรือเปล่า รอติดตามกันไป แต่สำหรับเราก็เอาไปลุ้นหวยนะครับ 324 เดี๋ยวผมจะไปหาลอตเตอรี่นะครับ 324 นะครับ 324 นะครับ 324 ด้วยพี่น้อง 324 งวดวันที่ 16 กรกฎานะครับ 2566 นะครับ 16 กรกฎานะครับ 2566 เลขนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขมงคลนะครับ รู้สึกว่าเลขมันจะลงท้ายนะครับ ทั้งงดออกเสียง ทั้งงดออกเสียง ทั้งไม่เห็นด้วยเนี่ย ทั้งเห็นชอบ ทั้งไม่เห็นชอบเนี่ย รู้สึกว่าจะลงท้าย 82 28 แล้วก็อันหนึ่งจะลงท้าย 99 นะครับ แต่ว่าผลคะแนนเนี่ยออกมาไปไม่ถึง 376 นะครับ 376 ได้แค่ 324 นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาเลข 324 ก่อน เดี๋ยวต้องรีบไปนะครับ เดี๋ยวมันจะหมดก่อน